จักรวรรดิจุนอู่ เขตเมืองทางตอนเหนือ ตึกหยุนไหล เขาเชื่อถือได้หรือไม่ องค์รัชทายาทจะเสด็จมาเยือนเมืองทางตอนเหนือจริงๆหรือ ถ้าใช้เงินจำนวนมากเพื่อซื้อสิ่งนี้ แน่นอน มันจะต้องเป็นเรื่องจริงแน่ ไม่เช่นนั้นเหตุใดข้าจึงมารอก่อนรุ่งสางเช่นนี้ หากครั้งนี้ข้าได้เห็นองค์รัชทายาทจริงๆก็นับว่าเกิดมาไม่เสียชาติเกิดแล้ว ท่านเป็นหนุ่มอัจฉริยะอันดับต้นๆเชียวนะ แค่นี้ก็ถือว่าไม่เสียชาติเกิดแล้วเหรอ คุณหนูของข้ามั่นหมายกับองค์รัชทายาทเสียด้วยซ้ำ ซิวหลิง เจ้าเบาๆหน่อย เรากำลังสอดแนม สอดแนมเข้าใจหรือไม่ คุณหนูจะว่าไปเมื่อก่อนบ่าวไม่ยักจะรู้เลย แหวนจิตวิญญาณมังกรและฟินิกซ์คุณหนูอ่ะ เอ่อ สามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเราในสายตาคนอื่นได้ด้วยอ่ะ อ๋อ ตรงนี้ยังมีที่ว่างนะ หากข้าขอนั่งด้วยคนน่ะ ไม่รังเกียจใช่ไหม เฟิ่งซุน องค์ชายน้อย แห่งตำหนักองค์ชายเฟิงเป่ย เฟิงซุน เขาเป็นเพื่อนที่เติบโตมาด้วยกันของจุนหยินเว่ย เขายังเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในเมืองหลวงจักรวรรดิด้วย แม้แต่เขาก็ยังมาดูท่าทาง แต่ก็คิดเลยว่าข้าไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็พอนะ ไม่อยู่ไม่ได้หรอกหรือว่า ลองสืบจากเฟิงซุนดูก่อนดีไหม ดูว่าการเดินทางมาที่นี่ของจุหลินเว่ยนั้น เพื่อผลเซียนทิพย์หรือไม่ พวกเจ้ารู้ไหม สวะไร้ประโยชน์ตระกูลเฟิ่ง ผู้ซึ่งถูกตระกูลทอดทิ้งมาเมื่อห้าปีที่แล้วอาศัยอยู่ในเขตเมืองตอนเหนือด้วย ที่พวกเจ้าพูดถึงก็คงไม่ใช่ เอ่อ เฟิ่งหวูใช่ไหม นอกจากนางแล้วจะเป็นใครไปได้ ถ้าไม่คิดเลยว่านางยังจะมีหน้าใช้ชื่อนี้ได้อีกนะ ยังนางนั่นแหละที่คู่ควร ชื่อนี้มีการพาดพิงถึงอะไรอ่ะ องค์หนึ่งครอบครองโลก เฟิ่งหวูครอบครองประเทศ เมื่อข้านึกถึงคนขี้แพ้ที่คิดแต่จะปีนขึ้นไปหาเวียนเวียนของข้า ข้ารู้สึกโมโหขึ้นมาทันที อ๋อ ใช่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  คู่รักจุนหวู มันกลายเป็นอดีตไปนานแล้ว เฮ้อ จุนหลินครองโลก เฟิ่งหวูครองประเทศ คู่รักจุนหวู ไอ้โว้ยเว้ยถ้าหากว่าพี่ใหญ่ จุนของเรารู้ว่าชื่อของเขาถูกวางคู่กับเฟิงวูไม่แน่อาจจะ นี่องค์ชายเล็ก เฟิงไม่ใช่เหรอ ถ้าหมดกันเผยทำสถานะตัวตนเปิดเผยอยู่นั่นไง เร็วเข้า ถ้าจับองค์ชายเล็กได้ก็จะได้เจอองค์รัชทายาท เฮ้ยพวกเจ้าเห็นข้าเป็นหินรองเท้าเพื่อใช้เหยียบหรือไงอ่ะ ฮ่า ทานแฟนคลับจุนหลินเวียมีมากขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยเกินไปจริงๆ อ้า เกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรเรื่องเออเกิดอะไรขึ้นเกิดเรื่องอะไรเอ้ยแย่แล้วมันคือนกอินทรียักษ์เมฆาไฟ ป่าเยือกแข็งราชาแห่งเขตตะวันออกคุณหนูทำอย่างไรดีเจ้าคะ ที่นี่กำลังจะถล่มรีบหนีไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน เฮ้ยข้าได้ยินมาว่านกอินทรียักษ์เมฆาไฟฆ่าคนทั้งหมู่บ้านตายเมื่อเดือนที่แล้ว น่ากลัวเป็นบ้าเลยอ่ะนี่พวกเราจะต้องถูกฝังกันที่นี่อย่างนั้นเหรอ คุณหนูเราจะตายจริงๆหรือเจ้าคะไม่ตายแน่นอน อินทรียักษ์เมฆาไฟ มันถูกคนไล่ฆ่า จุนหลินเวี่ยองค์รัชทายาทแห่งเมืองหลวงจักรวรรดิจุนอู่ ตบคนไม่ตบหน้าเหยียบคนไม่เหยียบหัวพี่ใหญ่ให้ตายเธออย่าเหยียบหัวข้า ไอ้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 ทำไมองค์รัชทายาทถึงได้เท่ขนาดนี้เวียเวียท่านคือเทวดาของข้า เวียเวียข้าอยากมีลูกกับท่านไว้ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย องค์รัชทายาทช่วยชีวิตข้าไว้ ข้าจะต้องตอบแทนด้วยร่างกายของข้า อ้า ถ้าไม่ดีนะ อินทรียักษ์เมฆาไฟกำลังจะบ้าระห่ำรีบหนีไป หนีเจ้าจะหนีไปทางไหน คุณหนูคุณหนู เวรกรรมบ้าบอคอแตก คนก็มีตั้งเยอะตั้งแยะแล้วเจ้าจะมาจับข้าทำไมเล่า มันเหยียบหัวข้าข้าจะแย่งผู้หญิงของมันคุณหนู เขาจับผิดคนแล้วไม่ใช่ข้านะเฮ้อ ยังจะมาบอกว่าไม่ใช่อีกเหรอ มันกำลังมาช่วยเจ้าอยู่นั่นไง